สวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ วิชาภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับนักเรียนเราจะเรียนเรื่อง Things at school Things at school นะครับสิ่งของต่างๆนะครับที่มีอยู่ในโรงเรียนนะครับสิ่งของที่อยู่ตามตามห้องเรียนต่างๆ หรือตามสนามเด็กเล่นนะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์ แล้วก็ประโยคถามตอบต่างๆนะครับให้นักเรียนดูคลิปนี้นะครับจบแล้วก็คุณครูก็จะมีคำศัพท์ให้นะครับคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนนะครับนักเรียนก็ดูคลิป แล้วก็จำคำอ่านจำคำอ่านแล้วก็ดูความหมายจากรูปภาพนะครับรูปภาพของคำศัพท์ แล้วก็เขียนคำศัพท์ลงสมุดนะครับ เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งงานใต้โพสต์นี้นะครับ
Things at school.
Then, let's take a look at the vocabulary section. Today we're going to talk about things at school. ต่อไปก็ถึงเวลาเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องในบทเรียนนี้กันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นเรื่องของสิ่งต่างๆในโรงเรียน
Swings. Mike and May are playing on the swings. A slider.
This is a slider.
A seesaw.
The boys are playing on the seesaw.
A bookshelf.
Books are on the bookshelf.
A sink. Wash your hands at the sink. A whiteboard. Write your name on the whiteboard.
A computer. There is a computer in the classroom.
It's time to listen to the conversation. ถึงเวลาฟังบทสนทนาแล้วนะคะ There are many students at the playground in the afternoon. ขณะนี้เป็นเวลาหลังเลิกเรียนแล้ว มีเด็กๆออกมาเล่นในสนามเด็กเล่นเยอะเลย เราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าแมรี่และปุ๊กจะเลือกเล่นอะไรกัน
Book, would you like to play on the seesaw with me? Mike wants to play on the swings.
Pi and Win are playing on the seesaw.
There is another seesaw we can play on.
Okay, where is Top?
Top is in the library. He is arranging books on the bookshelf.
What about May?
May is cleaning paintbrushes at the sink.
Okay then. There's just you and me.
Now, let's review the vocabulary again. ก่อนจะเข้าสู่ส่วนต่อไปของบทเรียน เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งนะคะ โดยให้น้องๆจับคู่คำศัพท์ และภาพสิ่งของต่างๆในโรงเรียนให้ถูกต้อง Please match the words with the pictures.
Well done. That's right. That's right. Very good. That's right. Excellent. Good job.
Then, let's study the sentence structure. น้องๆยังจำได้ไหมคะ ว่าแมรี่และปุ๊กใช้ประโยคอย่างไรในการบอกว่า มีสิ่งของอะไรอยู่บ้าง เรามาเรียนรู้ประโยคเหล่านั้นจากบทสนทนากันเลยนะคะ ถ้าน้องๆต้องการบอกเพื่อนว่ามีสิ่งของอะไรในโรงเรียนบ้าง เราสามารถใช้ประโยคได้สองแบบค่ะ แบบแรกนั้นเป็นการขึ้นต้นประโยคด้วย there is แล้วตามด้วยสิ่งของที่มีจำนวนเป็นเอกพจน์ หรือมีเพียงหนึ่งค่ะ เช่น There is a seesaw. เรามาดูอีกตัวอย่างนะคะ
There is a computer in the classroom.
ประโยคนี้หมายถึงมีคอมพิวเตอร์ในห้องเรียน แต่ถ้าน้องๆจะพูดถึงสิ่งของที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งหรือมีจำนวนเป็นพหูพจน์ เราจะขึ้นต้นประโยคโดยใช้คำว่า there are และจึงตามด้วยสิ่งของซึ่งมีจำนวนมากกว่าหนึ่งค่ะ เช่น
There are three paintbrushes.
เพื่อความเข้าใจเรามาดูอีกตัวอย่างนะคะ
There are many books on the floor.
ประโยคนี้หมายถึงมีหนังสือหลายเล่มอยู่บนพื้น เอาละค่ะ ได้เรียนรู้ประโยคการบอกสิ่งต่างๆในโรงเรียนไปแล้ว คราวนี้เรามาทำกิจกรรมกันบ้างนะคะ โดยให้น้องๆเลือกจับคู่ประโยคและภาพให้ถูกต้องค่ะ Please match the sentences with the pictures.
That's right. There is a sink in the restroom. Well done. There is a computer in the classroom. Excellent. There is a seesaw in the playground. Very good. There is a bookshelf in the room. Bravo!